สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มามาเยี่ยมอาจารย์สมพรนะครับที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่นะครับก็อาจารย์ก็ดูแลในเรื่องของ สตูดิโอทั้งภาพยนตร์แล้วก็ภาพนิ่งนะครับแล้วก็ทีวียินดีมากนะครับที่มีโอกาสได้มาเจออาจารย์ที่นี่นะครับ
อันนี้มันเป็นแผนกอะไรครับ
อันนี้เป็นตรงนี้เราจะเป็นแลบของ การถ่ายรูปของในสตูดิโอครับ
อ่า
อ่ามันพูดถึงแลบก็นักศึกษาทุกชั้นปีจะมาใช้งานที่นี่คณะสารสนเทศและการสื่อสารเราเปิดเป็นรู้สึกเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะเราก็ไม่ทิ้งเรื่องการเกษตรครับ
โอ้ ฮะฮะ
อืมก็นี่เป็นคณะที่แยกออกมานะฮะ
เราก็ ครับครับ
ฮะ
ก็เป็นทางเลือกให้กับน้องในนักศึกษานะครับตะกี้ผมแอบเข้าไปดูในห้อง ทำรายการทีวีนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็โอ้ไม่ไม่ธรรมดาเลยนะครับดีใจฮะ
ฮะ
ที่ที่มีมหาลัยดีๆ นะครับแล้วมีเครื่องไม้ดีๆอาจารย์ดีๆที่ให้ความรู้กับ
ครับ
น้องๆนักศึกษานะครับ
เป็นโชคดีของเด็กสมัยนี้
ก็นี่เป็นโครงการของ Doctor Pro ของบริษัท โปรคัลเลอร์
ฮะ
ที่จะเข้ามาดูแลอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือให้กับตามสถาบันการศึกษานะครับ
ครับ
ซึ่งตอนที่ผมมาเนี่ยผมเองก็ไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับว่าที่แม่โจ้เนี่ยได้ใช้ไฟแฟลชของทางทางบริษัทโปรคัลเลอร์ซึ่งเป็นแบรนด์ของโฟคอนนะครับ
อ่า
ก็มาก็ ก็ดีใจฮะดีใจมากนะตื่นเต้นด้วยมีมีค่อนข้างเยอะด้วย
อ่า
นะครับก็เผอิญว่าทางอาจารย์สมพรติดต่อทางโฟโต้บัคนะครับซึ่งเป็น
ครับ
dealer ซึ่งได้จำหน่ายอุปกรณ์ไฟแฟลชของโฟคอนเนี่ยซึ่งโฟโต้บัคก็เป็น dealer ที่ที่เรียกว่าค่อนข้างดีมาก
มีความรู้มีความสามารถ
dealer หนึ่งเริ่มมีความรู้
อ่า
นะครับแล้วก็ช่วยจำหน่ายอุปกรณ์ให้ทางเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
อืม
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากที่ได้ไว้วางใจไฟแฟลชของของทางบริษัทเรานะครับ
ครับ อ่า
ครับ แล้วที่อาจารย์ใช้อยู่นี่ประมาณร่วมสองปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับเราซื้อมาสองปีแล้วครับชุดนี้อ่า
อ่า แล้วเป็นไงครับถูกใจไหมครับอาจารย์
ก็โอเคครับมันยังไม่มีปัญหา
<laughs> ทนฮะอาจารย์
<laughs> เพราะว่างานไออุปกรณ์พวกนี้เด็กจะใช้เป็นส่วนใหญ่
อ่าฮะ
อืมคือเราก็อ่ะ ก็ให้มันดูทนไม้ทนมือหน่อยอย่างเงี้ยฮะเพราะ
ฮะฮะ
อ่าฮะ
มันก็เก๊กกักเก๊กกักกับเด็กมือใหม่เนาะ
อ่าใช่ครับ
ใช่แล้วใช้ก็ไม่ค่อยเป็นบางที
ใช้ไม่เป็นมั่งใช้เลยไหมฮะ
ใช่ครับ แต่เราเน้นให้มันใช้ง่ายหน่อย
อ่า
ครับ
เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับเป็นรุ่นโฟคอนเฟรม
ครับ
ถ้าที่ผมไป survey ตามมหาลัยหลายๆที่ก็เป็นรุ่นที่เรียกว่าใช้กันแทบจะทุกสถาบันแล้วนะครับที่มช.ก็ใช้อยู่เยอะมากเหมือนกันนะครับอาจารย์ตูเองแกก็บอกว่า ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยแกก็พอใจมาก เดี๋ยวที่เรามาเนี่ยเราเองก็ ให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือพวกนี้ครับ
ครับ
ก็ถ้ามีอะไรที่ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมเห็นก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างนะครับเป็น softbox ที่อาจจะ อายุอานามก็อาจจะเก่าไปสักหน่อยหนึ่งก็เริ่มจะหมดอายุก็อาจจะต้องเปลี่ยนฮะ
ครับ โอ้นี่หลายปีแล้วครับ
แล้วก็ ตัวระบบการแขวนฉากนะครับตะกี้ก็ได้บอกอาจารย์ไปแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็มาในวันนี้เนี่ยเราก็นี่
อืม
ได้ทำไอ้ตัวแขวนอุปกรณ์ขาตั้งไฟให้กับอาจารย์หนึ่งชุด
ครับ ครับขอบคุณมากเลย
นะครับ ครับไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยถ้าผมมีโอกาสเข้ามาก็จะมาติดตั้งให้เพิ่มเติม
<laughs> โอเค
เพราะว่ามาในคราวนี้นี่ผมเองก็ขนอุปกรณ์มาได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อ
อย่างอื่นอาจารย์มีอะไรแนะนำทางผมบ้างอีกบ้างไหมครับ
ก็ไม่มีฮะโอ้โห ดีใจมากเลยที่มา
ฮะ
เนาะเดี๋ยวเอาของมาให้อีก
ก็ยินดี
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> อืม
ก็หลายที่ฮะเราไปเราก็เราก็ช่วยเต็มที่ครับ
ครับ
อย่างน้อยเราก็ไม่ทอดทิ้งคนต่างจังหวัดนะฮะ
อืม
<laughs> คือใครๆก็คิดว่าอะไรกรุงเทพกรุงเทพหมดไม่ได้ที่
อ่าครับ
อืม
โปรคัลเลอร์นี่เราดูแลหมดทั้ง
ครับ
นะ
ประเทศ
คงต้องลาอาจารย์นะครับ
โอเค
ไว้มีโอกาสผมแวะมาเยี่ยมอาจารย์อีกทีหนึ่ง
ครับครับยินดีครับ
ถ้าอาจารย์มีอะไรให้ทางบริษัทโปรคัลเลอร์ช่วยเหลือเรื่องให้ความรู้เรื่องเรื่องอบรมสัมมนาบรรยายอะไรพวกนี้นะครับก็ยินดีให้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่ครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับได้ได้
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณครับครับครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ